สวัสดีค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการ หนีบกลีบของตัวอุบะดอกมะลินะคะ เราก็จะใช้เป็นเครื่องหนีบผมมินินะคะในการหนีบแล้วก็ทยอยกลีบหนีบไปทีละกลีบนะคะ อันนี้เราหนีบมาชั้นที่2ชั้นที่2ของเรา นะคะ ก็จะเป็นกลีบ2ชั้น เราก็จะเริ่มหนีบจากกลีบชั้นในสุดนะคะ ออกมาหากลีบชั้นนอกนะคะ เราก็จะหนีบแบบนี้นะคะ ไปจนครบทุกกลีบเลยค่ะ ก็คือตัวอุบะดอกมะลิเส้นนี้นะคะ ก็จะมีตัวดอก1ชั้น1ดอกนะคะ แล้วก็มี ตัวที่เป็นดอก2ชั้นอีก3ดอกนะคะ ทั้งหมดจะเป็น4ชั้น พอเราหนีบจนเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ไฟแช็กหรือว่า ไดร์เป่าลมร้อนนะคะ ในการเป่าเก็บขนไหมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พอเราหนีบได้เสร็จหนึ่งดอกนะคะ เราก็จะจัดทรงให้ ของตัวดอกไปด้วย การจัดทรงก็ไม่ยากนะคะ ก็ใช้ ตอนที่ความร้อนยังมีเหลืออยู่นะคะ ให้เราใช้มือลูบ ลูบให้กลีบมัน ลงไปด้านล่างนะคะ ไม่งั้นกลีบมันก็จะออกมาตรงๆ แล้วมันก็จะบานเกินไป เนี่ยวิธีการลูบก็จะลูบแบบในวิดีโอเลยนะคะ อันนี้เราก็หนีบมาจนถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหนีบกลีบชั้นในเนาะ แล้วก็ ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นกลีบชั้นนอก นี่นะคะ พอเราหนีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลูบจัดทรงนิดนึงนะคะ ก็จะได้เส้นแบบนี้เลยค่ะ